สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะในช่วงที่ต้นพริกเราเริ่มติดดอกออกผลแบบนี้นะคะเราหมั่นบำรุงดูแลค่ะต้นพริกจะได้ดกๆนะคะออกผลดกให้เราเก็บกินตลอดค่ะทุกคน เนี่ยค่ะเขาก็ออกดอกนะคะแล้วก็ติดผลค่ะ วันนี้ก็จะชวนทุกคนมาใช้ประโยชน์นะคะจากนมเหลือๆนะคะที่บางคนอาจจะมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะทานนมไม่หมดนะคะแล้วก็เหลือไว้นะเสียดายค่ะไม่ต้องทิ้งนะคะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กันค่ะ และวันนี้ค่ะทุกคนต่ายจะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะนี่ค่ะ เทลงไปเลยน้ำซาวข้าวนะคะพอดีว่าเก็บไว้สองวันค่ะเขาก็เลยจะมีพวกฟิล์มบางๆเกิดขึ้นแบบนี้นะคะไม่ต้องกังวลค่ะทุกคนใช้ได้นะคะนี่เราก็นำน้ำซาวข้าวมาใช้นะคะแล้วก็เวลาที่น้ำซาวข้าวของเราเนี่ยเก็บไว้หลายวันเนี่ยเขาจะเป็นแบบอย่างเงี้ย นะคะกลิ่นก็จะเริ่มมีนะคะฟิล์มฝ้าขาวๆที่เกิดขึ้นก็จะเริ่มมีนะคะดังนั้นต่ายจะแนะนำว่าใครที่เอาน้ำซาวข้าวที่เก็บไว้หลายวันมาใช้ก็ให้ผสมน้ำเปล่าไปด้วยค่ะอ่ะเดี๋ยวต่ายจะไปเติมน้ำเปล่ามาก่อนนะคะ อ้าวนี่ค่ะเราก็เติมเพิ่มลงไปค่ะ นี่ค่ะไม่ให้เขามีกลิ่นนะคะแล้วก็ให้เจือจางลงสักหน่อยค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำนมค่ะทุกคนที่ลูกเล็กเด็กแดงของเราทานไม่หมดนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยก็เป็นนมบูดแล้วด้วยนะคะทานไม่หมดแต่เก็บไว้ในตู้เย็นหลายวันเลยนะคะเวลากล่องนมเนี่ยผ่านการเปิดแบบนี้อากาศเข้านะคะเขาจะบูดเร็วนะทุกคนเนี่ยค่ะในคลิปนี้ต่ายก็เลยจะชวนทุกคนมาใช้ประโยชน์จากนมบูดเหลือๆนะคะเราก็นำมาผสมกับน้ำซาวข้าวแบบนี้ค่ะแล้วก็เทลงไปเลย หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะช่วยบำรุงต้นพืชต้นผักได้นะใครมีนมเปรี้ยวก็ใช้นมเปรี้ยวแบบนี้ก็ได้ใครไม่มีนมเปรี้ยวนะคะก็ใช้เป็นนมจืดก็ได้จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะสองอย่างนี้นะคะเอามาใช้บำรุงพืชผักของเราให้เกิดประโยชน์ค่ะ ต้นพริกที่กำลังติดดอกออกผลนะคะจะได้เจริญเติบโตงอกงามสวยค่ะ นี่ค่ะเราก็ราดรดไปเลยค่ะ ใช้ได้กับต้นพริกนะคะแล้วก็พืชผักอื่นๆทุกชนิดเลยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะก็ใช้ได้ค่ะทุกคน โป๊ยเซียนค่ะ มะเขือค่ะที่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะรดได้เลย อ้าวหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวต่ายก็จะรดน้ำเปล่านะคะผสมกับนมที่ บูดเมื่อสักครู่นี้นะคะตอนนี้น้ำซาวข้าวหมดแล้วนะคะใครไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะก็ผสมกับน้ำเปล่าได้ค่ะ นี่ค่ะเรามาเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สองช้อนใส่ไปเลย น้ำหนึ่งกระแป๋งค่ะ ไม่มีน้ำซาวข้าวก็ใช้น้ำเปล่านะคะ นี่ค่ะ เหมือนต่ายทำให้ดูนะ รดกันต่อค่ะทุกคนที่ต้นมะเขือค่ะ รดไปเลยอ่ะขออภัยเมื่อกี้บัง ดอกไม้บังนะคะ รดไปแล้ว อ้าวทางนี้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ต้นโป๊ยเซียนเล็กๆ รดได้หมดค่ะ เท่านี้ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ก็ชวนทุกคนนะคะมาใช้ประโยชน์จากนมที่บูดแล้วนะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ต้องทิ้งค่ะ ใครที่มีลูกเล็กเด็กแดง หรือแม้แต่บางคนนะคะ ทานนมไม่หมดนะ หรือบางคนนะคะ อย่างต่ายเนี่ยก็คือเอานมมาพอกหน้านะคะ แล้วเราก็คือเราต้องตัดอยู่แล้วเนาะ เอานมมาพอกหน้าเสร็จ ก็คือไม่รู้จะใช้ประโยชน์อะไรจากนมต่อ เราก็เอามารดราดพืชผักได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ